จะมาหนึ่งหนึ่งกับเด็กเกรียนนะครับแต่ว่าผมจะไม่เรียกเขาว่าเด็กเกรียนแล้วผมจะเรียกเขาว่ากรนะทุกคนนะก็คือวันนี้นะครับถ้าเกิดกรแพ้เนี่ยผมจะไม่รับเข้าเป็นลูกศิษย์เลยนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคแต่จะยิงโดนนี่มันยากจังวะ โอ้ย
โอ้ ผมสั่นแล้วนะพี่ตอนนี้ผมสั่นมากเลย
มา เอ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องสั่นก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Free Fire เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็คือวันนี้นะทุกคนผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับเด็กเกรียนนะครับแต่ว่าผมจะไม่เรียกเขาว่าเด็กเกรียนแล้วผมจะเรียกเขาว่ากรนะทุกคนนะก็กรเนี่ยเป็นคนที่เคยแย่งแฟนผมนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับตัวกลับใจละคือแบบเป็นคนดีละแล้วเขาก็อยากเป็นลูกศิษย์ผมนะทุกคนนะก็คือวันนี้นะครับถ้าเกิดกรแพ้เนี่ยผมจะไม่รับเข้าเป็นลูกศิษย์เลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมไปดูคลิปเขามาแล้วนะครับที่ช่องของเขานะก็คือตอนนี้นะเขาค่อนข้างที่จะแบบโหดเลยนะครับและหลายคนน่าจะไปดูช่องของกรแล้วนะทุกคนคือแม่งจริงโคตรคมอ่ะถ้าวันนี้แพ้ก็คือผมไม่รับเป็นลูกศิษย์แล้วนะก็คือจบกันแค่นี้นะทุกคนแล้วถ้าวันนี้นะครับทุกคนถ้ากรชนะผมนะครับผมก็จะรับมาเป็นลูกศิษย์ของผมนะครับถึงผมจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ว่าเขาอยากมาเป็นลูกศิษย์ผมเองนะทุกคนนะงงเหมือนกันโอเคครับวันนี้ผมก็นัดกรไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเรียกกรมาหนึ่งหนึ่งเลยแล้วกันนะทุกคนแล้วกรพร้อมหรือเปล่าวันนี้
พร้อมครับพี่พร้อมครับพี่ชายพร้อม
คือนายนายไปวอร์มมาเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยพี่แบบมาถึงพี่ก็มาเล่นเลยนะพี่ไม่รู้พี่จะเก่งหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าถ้าเองชนะพี่พี่ก็จะรับเองเป็นลูกศิษย์เลยโอเคปะวันนี้พี่จะไม่มีคำอ้างไม่มีอะไรละพี่เห็นเองแบบนิสัยดีพี่ไปดูคลิปของเองหรือแบบเองตั้งใจเล่นมากอะว่าเองจริงใจอะพี่ก็เลยจะมาแบบตัดสินวันนี้เลยถ้าวันนี้เองชนะพี่เองมาเป็นลูกศิษย์พี่เลย
โอเคครับพี่ชาย ได้ครับพี่ชาย
ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะแบบให้เองแบบว่าไปหนึ่งหนึ่งกับอ่าลูกศิษย์ของคนอื่นด้วยแต่ว่าเองต้องมาเป็นลูกศิษย์ของพี่ก่อนอ่าเรามีเพื่อนกันใช่ไหมเพื่อนเองอยู่ไหน
ครับพี่ ครับพี่ มีครับมีครับ
เนี่ย พี เอส ทู เค เก้า ป่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้ยไปเล่นมาแรงไอ้นี่เหรอแรงแดงเลยเหรอ
ใช่ฮะ
เฮ้ยเองไม่ธรรมดาว่ะพี่ยังแรงซิลเลย <laughs> อาจารย์แรงซิล โอเควันนี้ก็คือเราจะเล่นปืน Desert กันนะครับทุกคนนะก็สิบสามเกมนะครับถ้าพี่ชนะก็คือเองไม่ได้เป็นลูกศิษย์พี่อีกเลยเองเองไม่งอแงใช่ไหมแต่พี่พี่จะไม่อ่อนให้เองเลยนะแล้วก็ถ้าเองชนะพี่เองจะเป็นลูกศิษย์พี่
ครับผม ไม่ครับ ครับผม ครับ
อืมพี่ว่าเองทำได้อยู่แล้วพี่ว่าฝีมือเองในคลิปเองอ่ะค่อนข้างที่จะโหดมากโอเคครับทุกคนนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้น้องมันด้วยนะทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องน้องมาได้นะครับ พี เอส ทู เค ใช่ไหมเก้าเก้าป่ะ
ครับผม เอฟ เอฟ พี่
อ๋อ พี เอส ทู เค เอฟ เอฟ นะทุกคนนะติดตามน้องมาได้โอเคปะเริ่มเลยแล้วกัน พี่เอาจริงนะไปครับทุกคน เฮ้ยอยู่ไหนวะ
แป๊บพี่แป๊บครับตอนยืนอยู่หลังไอ้บอส มาละ
เฮ้ย
มา
เอาวะเอาวะ อุ้ย อุ้ย
เม็ดเดียวเองนะพี่
เฮ้ยสุดยอดเลยน้อง โอ้เมื่อเกินไป อันนี้คือ
เม็ดเดียวเองนะเมื่อกี้
เฮ้ยมึงมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอวะเออ
ซ้อมหนักมาก
โอ้ยเกินไปเมื่อกี้พี่อาจจะฝันไปมันคมเกินไปละเมื่อกี้อาจจะฟุกก็ได้
ครับพี่อาจจะฟุกอาจจะฟุก
เอาใหม่ เออมันโหดจังวะ อ่ายืนทำไรเฮ้ย
มาละมาละพี่มาละมาละ
ก่อน เอายัง
เอาละวะเอาละเอาละพี่เอาละ
เฮ้ยยิงไม่ติดวะ
เออเออโดดไม่โดดไม่ไป
ไหวปะเนี่ย
ไหวฮะไหวฮะ
เฮ้ย อ๋อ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  เฮ้ย โอ้โหตึงจัด ตึงจัด ไม่ได้พูดเลย
เอาเลย ตึงเกิน
เฮ้ย โอ้ <laughs> ยิงไม่โดนเลยวะ
เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่
เฮ้ย โอ้ทุกคน เชี่ยแม่งบักวะวะ ไว้อัดตัวจนตายอ่ะ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ไอ้กอนมึงอ่อนให้กูปะเนี่ย
ครับพี่ไม่ได้ออนพี่
ไม่ยิงเลยวะ
ผมยิงผมยิงไม่โดนไงพี่เป็นไรไม่รู้เนี่ยเกมเนี้ย ด่านมันบั๊กเปล่าวะ
โอ้ยทุกคน อ้าวผมยอมตายโอ้ยเอาไอ้ผมยิงไม่โดนจริงว่ะ
อ้าว ผมก็ยิงไม่โดนพี่เกมมันบั๊กเปล่าวะ
เอ้ยมันมันเป็นอะไรวะ
ผมผมเล็งหัวปุ๊บแล้วเป้ามันส่ายอ่ะ
ปกติผมผมไม่ไม่ไม่ไก่ขนาดนี้คือวันนี้ผมยิงไม่โดนจริงทุกคนคือมันอาจอาจจะเป็นเพราะว่าผมแบบตื่นเต้นที่แบบหนึ่งหนึ่งกับน้องมันด้วยนะครับมาพี่ว่านอาจจะดีขึ้น
นี่ครับ
อืมอืมขอเรียมซะหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคแต่จะยิงโดนนี่มันยากจังวะเฮ้ยทุกคน
อ๋อแอบเป็นว่าทีมอะ
คือแบบช่วงนี้แบบเวลาซ้อมผมน้อยมากเลยทุกคนเมื่อวานก็วันเกิดดีมนะครับผมแม่ไม่มีเวลาเล่นเลยช่วงนี้ไม่ได้แล้วลูกศิษย์จะโหดกว่าอาจารย์แล้วตอนเนี้ยลูกศิษย์แม่งอย่างคม
ซ้อมเยอะพี่ซ้อมเยอะ
ไม่เป็นไรถ้าเองเก่งก็ดีไงคือแบบผมไม่ได้แบบหวังว่าลูกศิษย์ต้องแบบกากกว่าผมตลอดไปนะทุกคนการที่เราเป็นอาจารย์อ่ะเราต้องแบบสอนยังไงก็ได้ให้ลูกศิษย์เราเก่งกว่าเรานะครับคือแบบถ้าลูกศิษย์เก่งกว่าอาจารย์ก็คือเขาสำเร็จแล้วไง ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ผมแค่บอกเทคนิคเขาไปอะไรเงี้ยแต่กรอ่ะมันคมอยู่แล้วเว้ยมันคมแต่แรกอยู่แล้ว อืม
อืม
โอ้ยเดี๋ยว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 หา
เอ้ย
แหมไม่ขึ้นเลยวะเฮ้ย
อุ้ย
โอเค
ยังเอา
ตึงจัดมันไม่ตึงเหมือนวันที่เราแบบหนึ่งหนึ่งกันเลยว่ะวันแรกอะวันนี้ก็ตึงจัดเลย
มาอีก วันนี้ตึงจัดพี่วันนี้ตึงจัดอะ
เออ
มาเลย ผมจะรวบรวมสมาธิของผมผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดอะ
โอเค มาเอาให้ชนะพี่นะพี่หวังว่าเองจะเป็นลูกศิษย์พี่นะ
โอเคครับพี่
มาลุย
มา
เฮ้ย
เอ้ย หลอนหลอนหลอน
โอ้ยอุ้ยชิบหายละ อุ้ยอุ้ยค้างค้าง
ตึงมากตึงมาก
ไหนวะเนี่ย อุ้ย
โอ้ ตึงนะพี่ใจหายใจคว่ำว่ะ
พี่อะพี่ว่าพี่อะพี่ว่าเองตึงกว่าพี่ตอนนี้แต่สกอร์นี่แบบสูสีนะกรตายหมอกไปหนึ่งตัวนะครับเหมือนตอนนี้กรจะนำสามตัวที่เขายิงหัวผมอย่างเดียวเลยนะมา
ผมสั่นแล้วนะพี่ตอนนี้ผมสั่นมากเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องสั่น
มือไม้สั่นมาก
เฮ้ย
โอ้โหดิเซอร์พี่โคตรแรงพันยาแป๊บเดียว
<laughs> เฮ้ยเองซื้อก่อสามป่ะน่ะ
ข้อสามพี่ เฮ้ย
โอเคโอ้โหผมมาแบบนี้กว่าจะ <laughs> มันยิงยากจัง
เอาจนได้
<laughs> มันเป็นว่าเราตื่นเต้นกันว่ามันยิงไม่โดนทีเลยวะ เฮ้ยโอ้โห
เกี่ยวหัวไปหน่อยพี่
เฮ้ยเหลี่ยม อุ้ย
จะบักมากระจาย
เฮ้ยที่แบบจะโหดก็โหดเลยนะมึง
มันทุกข์ก็พี่บางทีแบบมันจังหวะดึงอยู่ๆอยู่ๆก็โดนไปดึงไปติดเลยพี่
เออใช่ทุกคนครับตอนนี้ผมหนึ่งหนึ่งกับกรตอนตีหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาจากบ้านเนมแล้วผมก็ทักหาน้องมันเลยนะครับตีหนึ่งจริงตอนนี้คือแบบ
อ่าเป็นหนึ่ง
ไอ้กรอ่ะมันมันนอนอยู่อ่ะแล้วผมโทรหามันแบบให้มันตื่นมาหนึ่งหนึ่งกับผมเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ไม่มีคลิปลงไง <laughs> ตอนนี้พี่เห็นแบบว่าเขาบอกว่ากรอ่ะฝึกหนักมากพี่เลยไปดูช่องเอง แต่พี่เห็นเนี่ยเออแบบเองลงคลิปฝึกอะไรเงี้ย ว่าเออเองตั้งใจไงพี่ก็เลยเอออยากลองฝีมือหน่อยเพราะว่าผ่านมามันก็ผ่านมาหลายวันแล้วไง
ครับ ได้
โอ้ย
โอดีเซอร์พี่แรงจริงอันเนี้ยยอมรับเลยเหลือสี่เลือดเลือด
เออว่ะทำไมทำไมผมยิงตัวแม่นจังวะคือแบบวิ่งโดนทุกดอกอะแต่ว่าไม่โดนหัวนะ
สอง สอง สองเม็ดคือแบบเลือดผมเหลือสี่สิบสี่แล้วอะ
พร้อมยัง
ทำระเบิด
อ่ะนะสามสองหนึ่ง โอ้เดินมาแบบนี้ โอ้ยโอ้โหดีเซอร์โคตรแรง
ปึ๊บ
โอ้ เจ็บปะเจ็บปะเลือดเหลือเท่าไหร่
แปดสิบครับ
เอายาพี่ไหมมึงยิงไม่โดนพี่เลยพี่ยิงโดนหัวอย่างเดียวเอ้ยโดนตัวอย่างเดียวเนี่ย อายาไปยา
นี่ครับมา
โอเคพร้อมยัง
มามาแล้วพอมา
โอ้ย
แกว่าก่อน เฮ้ย
อืมก็ได้อยู่
เอาว่า
ผมผมผมต้องสู้คือผมจะยอมน้องมันไม่ได้นะทุกคนนะครับก็เราต้องเล่นแบบเต็มที่นะครับ
แบบสูสีกันมาก สูสีวะพี่
บางคนอาจจะแบบเออพี่ยอมยอมให้กรเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบกรจะได้ไม่เป็นลูกศิษย์พี่ก็คือเรายอมไม่ได้เนาะ โอ้ย โอ้ยเมาส์ผมแม่งแบบหลอนหมดแล้วอะ คือเมาส์แม่งไปตามมือไม่ทันอะ
ใช่พี่ผมก็เป็น
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ย
โอเคเกมสุดท้ายนะน้อง อุ้ย เฮ้ย
โอ้
เหมือนคมเกินหายตื่นเต้นยังเนี่ย
ยังพี่ยังครับ
ผมว่าผมน่าจะไปทำเลสิกตาแล้วทุกคนผมไม่ไหวละผมเบื่อแว่นชิบหายเลย <laughs> จะแบบขี้เกียจจับแว่นแล้วนะแว่นมันชอบไหลอะเอ้าลืมซื้อปืน โอ้ยลืมซื้อปืนแต่ไม่เป็นไร
เอาเล่นได้เหรอพี่
ได้ได้ได้ โอ้ย โอ้ยบัก
ใช่ไหม
โอ้ย โหมึงยิงคมเกิน เอาว่ะทุกคนเกมสุดท้ายนะครับเกมตัดสินเอาแล้วทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ่าน้องกรณ์ด้วยนะครับเกมสุดท้ายของน้องเขาละ
ใจโคตรสั่น
ถ้าน้องถ้าเกมนี้น้องโดนผมยิงนี่น้องก็จะหมดโอกาสที่จะเทสกับผมเลยนะครับทุกคนนะ อุ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห ทำไมกูตานี้กูยิงไม่โดนตัวเลยวะโอเคครับทุกคนนะก็ผมรักษาคำพูดนะครับก็ตอนนี้กรนะครับทุกคนก็ชนะผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะรับกรเป็นลูกศิษย์ของผมนะทุกคนก็ถ้าเกิดใครเชียร์กรอยู่นะทุกคนนะครับตอนนี้กรทำสำเร็จแล้วยินดีด้วยกรเอ็นดีใจไหมที่แบบมาเป็นลูกศิษย์พี่เนี่ย
ขอบคุณครับพี่ชาย ดีใจมากเลยพี่
โอเคครับทุกคนนะครับก็วันนี้ผมก็คงเท่านี้นะทุกคนนะผมแบบดีใจแทนน้องมันด้วยนะครับมันน่ามาเป็นแบบครอบครัวพี่ทีมอะไรเงี้ยถ้าวันนี้มีอะไรจะพูดไหม
ขอบคุณพี่ทีมมากครับพี่ ที่ให้โอกาสผม
โอ้ โอ้เกิน โอเค ดีมากทำดีมากซ้อมต่อไป
โอเคครับพี่
โอเคโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย จัดไปไปละบ๊ายบาย